มาตราหนึ่งสามแปดคำพิพากษาตามยอม คำพิพากษาตามยอมวรรคหนึ่ง คู่ความตกลง ประนีประนอมยอมความ โดยไม่ได้ถอนฟ้องและไม่ฝ่าฝืนต่อกฎหมาย ให้ศาลพิพากษาไปตามนั้น วรรคสองห้ามมิให้อุทธรณ์คำพิพากษา นั้นเว้นแต่ ในเหตุวงเล็บหนึ่งฉ้อฉล วงเล็บสองคำพิพากษานั้นละเมิดต่อกฎหมายเกี่ยวด้วยความสงบ วงเล็บสาม คำพิพากษานั้นไม่เป็นไปตามข้อตกลง หรือการประนีประนอมยอมความ มาตราหนึ่งสี่สอง หนึ่งสี่สองเอาหลักก่อนคำพิพากษา ต้อง ตัดสินตามคำฟ้อง ห้ามพิพากษาหรือสั่งเกินไปกว่า นอกจากที่ปรากฏในฟ้อง ดูคำในตัวบทมาตราหนึ่งสี่สองคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาล ที่ชี้ขาดคดีต้องตัดสินตามข้อหาในคำฟ้องทุกข้อแต่ห้ามมิให้พิพากษาหรือทำคำสั่ง ให้สิ่งใดๆเกินไปกว่าหรือนอกจากที่ปรากฏในคำฟ้อง เว้นแต่วงเล็บหนึ่ง ในคดีฟ้องเรียกอสังหาริมทรัพย์ให้พึงเข้าใจว่าเป็นฟ้องประเภทเดียวกับฟ้องขับไล่จำเลย ถ้าศาลพิพากษาให้โจทก์ชนะ คดีเมื่อศาลเห็นสมควรจะมีคำสั่งให้ขับไล่จำเลยก็ได้ คำสั่งเช่นว่าให้ใช้บังคับตลอดไปถึงวงญาติทั้งหลาย ของจำเลย มาดูหลักของอาจารย์เป้ใน หลักข้อหนึ่ง ศาลต้องตัดสินตามข้อหาในคำฟ้องทุกข้อห้ามขาด หลักข้อที่สองก็คือห้ามเกิน ห้ามเกินนี่ ห้ามศาลพิพากษาหรือมีคำสั่งนอกประเด็นในเนื้อหาคำฟ้องนอกประเด็นในเนื้อหาคำฟ้อง สองจุดสอง ห้ามศาลพิพากษาเกินคำขอท้ายฟ้องห้ามพิพากษาเกินคำขอ สองจุดสาม ห้ามศาลพิพากษาเกินสิทธิ หน้าที่และความรับผิด สองจุดสี่ ห้ามศาลพิพากษานอกประเด็นในคำให้การ สองจุดห้า ห้ามศาลพิพากษานอกประเด็นข้อพิพาท สองจุดหก ห้ามไม่ให้ศาลพิพากษาหรือมีคำสั่งนอกประเด็นตามคำท้า ก็จะมีข้อยกเว้นตามมาตรา หนึ่งสี่สองวงเล็บหนึ่ง ในคดีฟ้องเรียกอสังหาริมทรัพย์ให้พึงเข้าใจว่าเป็นฟ้องประเภทเดียวกับ ฟ้องขับไล่ วงเล็บสองเนี่ยก็คือ ฟ้องเรียก เท่าใด ฟ้องเรียก ทรัพย์ใดๆ เป็นของตนทั้งหมดแต่พิจารณาได้ความว่าเป็นบางส่วนก็ให้ ศาลให้ศาล พิพากษาให้โจทก์ได้รับแต่เพียงส่วนนั้นก็ได้ วงเล็บสามนี้ก็คือ ขอไอ้ฟ้องขอให้ชำระ ดอกเบี้ยจนถึงวันฟ้อง แต่ไม่ได้ขอหลังจากวันฟ้องเนี่ย ศาลจะพิพากษาให้จำเลยชำระดอกเบี้ยจนถึงวันที่ได้ชำระเสร็จสิ้นตามคำพิพากษาก็ได้ วงเล็บสี่เรียกค่าเช่าค่าเสียหายนี่ก็เหมือนกันคำ ศาลอาจจะ พิพากษาให้ชำระค่าเสียหาย จนกว่าชำระ แก่โจทก์เสร็จสิ้นก็ได้ วงเล็บ ห้า ในคดีที่อาจยกข้อกฎหมายอันเกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยของประชาชนขึ้นขึ้นอ้างได้นั้นเมื่อศาลเห็นสมควรจะยกข้อเหล่านั้นขึ้นวินิจฉัยแล้วพิพากษา คดีไปก็ได้ วงเล็บหก ในคดีที่โจทก์ฟ้องขอให้ชำระ เงินพร้อมดอกเบี้ยซึ่งมิได้ตกลงว่าเป็นดอกเบี้ยเท่าไหร่ ศาลสม เมื่อศาลเห็นสมควรโดยคำนึงถึงเหตุผลสมควรและความสุจริตในการต่อสู้ ศาลอาจกำหนดให้เกินร้อยละ เจ็ดจุดห้า แต่ไม่เกินร้อยละสิบห้าต่อปี ตั้งแต่วันฟ้อง หรือวันอื่นหลังจากนั้นก็ได้